แม็กครับก่อนนี้ก็ไปประมาณว่าอยากให้อยากจอากไม่อยากต่อนครับก็จริงๆเราแม็กก็ก็ออกมาปกป้องตัวเองนาะก่อนหน้านี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแม็กแม็กไม่ได้ออกมาทําคลิปอะไรนะครับแต่เป็นการปกป้องตัวเองว่าเหตุผลว่าทําไมเราถึงออกมาสักค่ายมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันจริงๆมันจบไปแล้วเมื่อประมาณ2ออาทิตย์ แต่ว่าเราเพิ่งเห็นข่าวคุณคุณอมรนะครับพูดชื่อไดใช่ไหมครับใช่เห็นข่าวพี่เอมี่อย่างเงี้ยออกมาพูดอะไรงเงี้ยออกมาร้องร้องร้องของร้องไห้เราก็รู้สึกว่าทำไมเพิ่งออกมาพูดตอนนี้แล้วก็ต้องบอกตรงๆอันนี้พูดตรงๆได้เลยนะครับว่าตลอดเวลาระยะเวลาที่แม็กอยู่ค่ายยามาเนี่ยนะครับแม็กเจอพี่เอมี่อ่ะสเดือนเนี่ยเ,อนเนยจอประมาณ3ครั้งเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างผมกับพี่เอมี่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยถ้าผมจะต้องมาร้องไห้ให้พี่เอมี่คือ ม,มันเด่งไงก็ไม่ออกอะ่ะเพราะว่าผมแสดงไม่เป็นอะไรที่มันเลียวก็คือเลี้ยวก,ก็คือเฟกครับผมร,รู้สึกออตรงนะฮะรู้สึกตลกเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกับเขาถึงขั้นที่เขาต้องมาลองให้แล้วก็ถ้าพี่เอมี่เป็นผู้จัดเนี่ยผมคงไม่อยากจะเซ็นกับค่ายนี้ตั้งแต่แรกและคงไม่มีดาราคนไหนอยากจะร่วมเซ็นสัญญากับพี่เอมี่เหมือนกันอันนี้ผมความคิดผมนะครับผมอยู่เอ็กซ์แกมา ผมอยู่กับพี่เต้กันตนามาผมรู้ว่าคุณภาพการอยู่วงการบันเทิงคืออะไรชีวิตเราเลือกได้นี่ครับวงการบันเทิงเราเลือกที่จะอยู่ได้เราก็เลยเลือกอามาอยู่กับค่ายยามาเพราะว่ามีพี่เดย์ครับเป็นผู้ให้โอกาสต้องขอบคุณทางพี่เดย์ก่อนนะครับที่ให้โอกาสแม็กได้เล่นเกือบจะได้ได้เล่นเดือนเดือนยิงดอยแต่แล้วความคิดเราอาจจะไม่ตรงกันก็เลยเพราะามันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเพราะว่าผมเล่นคู่กับน้องถอยอยเนาะ พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทาให้เราไปต่อไม่ได้ผมก็เลยต้องคืนสัญญาเพราะว่าตัวเราอ่ะอายุเราก็30มอาพแล้วครับเราก็อยากที่จะทํางานในวงการบันเทิงต่ออายุเราก็มากขึ้นนะพี่ถ้าเราอยู่นิ่งๆอ่ะงานมันอ่ะเบรกได้แต่อายุเรามันไม่เบรกคาว่าซีรีย์อ่ะมันต้องมีความเด็กอยู่เหมือนกันเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ได้เด็กแล้วอ่ะถ้าเรายังต้องรออีกปี2ปีหรอ เราก็ไม่รู้ว่าเอ็น้องทอยจะได้ออกมาไหมหรือยังไงเราไม่สามารถรู้อะไรได้เลยสิ่งที่เรารู้ตัวเองแล้วเราเข้าใจตัวเองอะ่ะคือเราต้องไปต่อผมเลยขึ้นสัญญากับทางเขาแต่การที่พี่เอมี่ออกมาร้องหอบร้องไห้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังคนละเรื่องอะครับถ้ามันจะต้องเป็นหนังเรื่องเดียวกันพี่เอมี่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนในค่ายมากกว่านั้นการที่ออกมาร้องไห้ไม่ได้ช่วยให้พี่เอมี่ดูสวยหรูขึ้นเลยผมไม่ได้ว่านะครับ ผมพูดถึงว่าผมเป็นนักแสดงแล้วก็อยู่วงการมาเถิงมานานน่าจกนะน่าจะนานกว่าพี่เอมี่แม็กซิมซะด้วยซ้ำผมรู้ว่าอะไรควรไม่ควรครับผมที่เราเซ็นรัตยานะครับก็แน่นอนว่าพี่่ไม่ไม่คิดบ้างเหรอครับว่าทําไมพี่่ต้องมองออกว่าผมกับพอมีความสุขหรือเปล่าตอนอยู่ในค่ายเราสองคนมีความสุขไหม ทำไมจุดตกของทอยถึงเป็นแบบนั้นนะแล้วทําไมจุดตกผมถึงเป็นแบบนี้เราสองคนโดนรังแกหรือเปล่าผมขอพูดเรื่องตรงนี้ไว้แค่ตรงนี้นะครับทุกอย่างให้เป็นความเข้าใจกันเองว่าเด็กสองคนมีความสุขไหมมันคุ้มนะหรือว่าการที่เขาเข้ามาวงการบันเทิงเขาต้องเจอแบบนี้มันคุ้มกับชีวิตเ,าข,เขาและครอบครัวเขาแล้วหรอพ่อแม่น้องทอยเขาต้องร้องไห้อยู่บ้านไหมพ่อแม่ผมล่ะผมร้องเพลงมาผมไม่ได้มาฝึกวันเดียวนะพี่ ผมแข่งมากี่ปีอันนี้แม็กก็ไปแบบตอนเหลือรถนะคุณจริงตอนเวลานี้ทอยถึงเราไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุขและถึงเรื่องสัญญาโอกาสโอกาสที่ค่ายให้เราสองคนแม็กกับทอยนะครับมันมันมันยิ่งใหญ่มากๆจริงๆผมไม่ปฏิเสธเลยสัญญาเราก็ได้อ่านแล้วก็ไม่ปฏิเสธในสัญญาเลยแต่ข้อบางอย่างที่เป็นสัญญาปากเปล่าหรือเปล่า ห้ามแม็กเต้นบัลเล่ห้ามฉิกขาห้ามถอดเสื้อลงไอจีผมไม่ได้เป็นสายสายผมเซ็กซี่ก็คือเซ็กซี่พี่ีๆนักข่าวทุกคนเห็นผมฉีกขาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือผมนี่คือผมผมไปหล่อสู้ดาราคนอื่นไม่ได้ผมมีสิ่งเดียวที่ผมมีคือเต้นกับร้องเพลงผมฉีกขาทําไมผมสอนเด็กผมติวเด็กสอบเข้ามตออระสาอมิตรนาฏศิสินสากลคุณคิดว่าการฉีกขาเป็นเรื่องง่ายหรอครับ เข้าใจว่าบางคนมองว่ามันดูเซ็กซี่หรือเปล่าดูแรงหรือเปล่าสำหรับผมอาจจะมีบ้างแต่เป้าหมายของผมคือความสามารถครับที่ผมได้ทำเรื่องเรื่องนะครเรื่องเรื่อง่นเรื่องสัญญาเนี่ยพออะพอน้องทอยเกิดเหตุการณ์กับน้องทอยขึ้นเนาะกับน้องพิมพ์นะครับก็ทําให้ทางค่ายเนี่ยอีกวันหนึ่งค่ายบอกว่าแม็ อาจจะต้องเบรกก่อนเบรกในที่นี้เราก็ไม่เข้าใจความหมายเขาว่าเดิอนอิงดอยอาจจะต้องหยุดถ่ายเพราะถ้ายังต้องทําต่ออาจจะกลายเป็นซีรีส์สีเลือดหรือเปล่าหรือกลายเป็นซีรีส์ฆาตรกรหรือเปล่าเขาเลยต้องเบรกแน่นอนเราอยากไปต่อผมยอมยอมเซนเพราะเขาบอกว่าใจผมเล่นเลยซีรีส์ไว้เรื่องนี้แล้วจะถ่ายกันยาแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น พอเขาเบรกผมเลยต้องขอคืนสัญญาเขาแต่โดยดีพอคืนสัญญาปุ๊บแค่วันเดียวมีข่าวผมหลุดไปที่ที่ตอพอตวอพ,อพอว่าพระเอกซีรีสร์ไวสารภาพรับถ้าถามว่าเขาไม่ได้พูดว่านายเอกนี่ทำว่าพระเอกซีรีส์ไวเนี่ยโดยโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็ต้องมองว่าทั้งสองคือพระเอกทั้งนั้นนะครับ แต่คนที่จะรู้จริงคือสาววายรับว่านายเอกจริงๆคือเป็นแบบไหนพระเอกเป็นแบบนานเพราะฉะนั้นมันเป็นคําพูดรวๆมๆนะครับว่าพระเอกก็คือนักสแสดงเนี่ยแหละเพราะมันคือเพศชายทั้งคู่ผมข่าวเนี้ยที่บอกว่าพระเอกวายสารภาพรับที่ที่ผมบอกเรื่องเนี้ยคือที่นี่ที่เดียวคือค่ายามาไม่ได้เคลียร์เลยครับเขามีส่ง DM มานะครับว่า สงสารแม็กซ์จังเลยทางเพื่อนผู้จัดนะนะครับว่าเห็นแม็กซ์องไห้แต่วันที่แม็กซ์เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านัา้นน่ะไม่เห็นเขาสงสารแม็กซ์เลยเขาปล่อยให้แม็กซ์เจ็บอยู่อย่างนั้นนะครับ mm hmm. เขากลับมาบอกว่าสงสารแม็กซ์ในวันสุดท้ายที่แม็กซ์ไม่ไหวแล้วที่แม็กซ์ก็ปล่อยโฮครับ,บไ,มไ,มไม่ใช่ครับพี่เอมี่จะบอกเลยว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ความรู้สึกใดๆความเป็นผู้จัดกับแม็กซ์เลยเพราะแม็กซ์เข้ามา mm hmm. อยู่ยามาไม่ได้เพราะพี่เอมี่เป็นผู้จัดนะครับ แน่นอนครับเพราะว่าผู้จัดละครเป็นคนถามแม็กว่าชอบน้องทอยใช่ไหม,มคําตอบคือชอบครับแล้วเรา,า,อา,าขอขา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 ไ,ขขขขไ่ถงานไเราไม่มีการ้คาเสียหายอะไรไม่หรถ้าเสียหายไหม,ไม,ไหมอะไรอ่าทางผู้จัดพี่เดเขาเห็นว่าเราแบบไม่ได้มีตังค์เนาะเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรเง,ง,เง,งเี้ยครับเขากอนน็อันนี้เหงื่อไม่ใช่น้ำตา <laughs> <laughs> เหงื่อนะก็อ่าอ่าเพราะผมไม่อยากเสียน้าตาให้กับเนาะก็ พี่เดกก็บอกว่าสงสารเราเงิน5 0,000นที่ถ้าเราคืนสัญญาก,ก่อนกําหนดเนี่ยจะเก็บเราเขาก็ไม่เอ,า,เอาต้องขอบคุณพี่เดด้วยแต่บางเรื่องที่เราเราทนุถนอมตัวเองมา1 2บ3ปีอ่ะอันไหนที่เราต้องเลือกที่จะปกป้องตัวเองอะครับมันก็ต้องทํามาพี่ถ้าเรานิ่งเงียบอะเปอร์เซ็นต์บางบางเปอร์เซ็นต์อาจจะเชื่อก็ได้ขอให้เราได้ออกมาพูดจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลยการที่พูดถือว่ามันก็คุ้มแล้วอะครับ อาไม่ไม่ต้องครับเพราะทางพี่เดได้เขียนกับกับสัญญามาแล้วว่าอ่าไม่มีการชดใช้อะไรถือว่าเขาสงสารเราอะไรเงรี้ยเลยไม่ได้มีอันนี้ต้องขอบคุณที่เขาไม่ได้เก็บเงินอะไรเราเนาะครับผมอ,อยากให้จบยังไงก็ให้พี่เอมี่หยุดร้องไห้เถอะไม่ต้องร้องไห้ทุกเรื่องก็ได้การร้องไห้ไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าคุณเป็นนางเอกหรือความสวยงามให้คุณมองไปมากกว่าว่าคุณเข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหนคุณลอง คุณลองใช้ความสามารถไหมการที่คุณบอกว่ากวาจะมาเป็นเอมี membership membership. ่แม็กซิมวันนี้คืออะไรหรอการเป็นเอมี่แม็กซิมคืออะไรถ้าคุณจะลองให้แบบเฟกดูออกผมก็ทําได้แต่มว่าผมเยนกว่าคุณนะถ้าคุณจะเป็นลมขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับเป็นนักแสดงการเป็นลม เข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหนสกปรกหรือสะอาดกลับไปคิดดูเองถ้าหวดหวังต้องเสียชื่อเสียงเพราะใครคุณคิดเอาผมสุดแล้วจริงๆอย่ากทำลายผมอีกเลยครับ คนที่โดนทำร้ายแบบผมอะ่ะไม่จำเป็นต้องทำการแสดงเลยดาราขายตัวดารายกขาสารภาพ,พรับไม่ต้องแสดงเลี้ยวแต่คุณมาหาซีนอะไรให้ตัวเองมันเฟกเ,เเนนกเกกเคลียร์ใจให้เขาเคลียร์สติตัวเองก่อนที่จะมาเคลียร์ใจดีกว่าครับเจอเได,ได,ได,ได้แต่อาจาจะสะดุ้งเล็กๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมาในรูปไม้ไหนรูปแบบไหนนะครับผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่มองว่าแบบเฮ้ยเข้าวงการบันเทิงอะ่ะอย่ามาเฟกแบบนี้ใช้ความสามารถทำน้องๆอย่าอะไรที่มุมที่พี่อ่อนแอน้องก็อย่าเป็นเยื่อ,อย่างมุมที่เราเลวก็อย่าเป็นเยื่อ,อยายเลือกสิ่งดีๆเพื่อเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงแล้วสังคมจะยอมรับคุณเองครับวันนี้เราได้พูดแล้วเรายังมีอะไรที่ติดใจอยู่ไหมหรือว่าเราได้ประสบการติดใจไหมผมอ่ะสบายใจแบบ สบายใจแล้วแหละสบายใจที่ผมเป็นแบบนี้ทุกคนจะรักผมไหมจะชอบผมไหมผมบังคับไม่ได้ทุกคนก็รู้ว่าผมโดนอะไรมาตั้งแต่ต้นปีแต่ผมนิ่งมาตลอดจนนาทีสุดท้ายที่มันไม่ไหวแล้วะครับมันก็สุดแล้วจริงๆที่คิดดูว่านักสแสดงคนหนึ่งอยู่ๆมาเจอข่าวทตกรรมที่มันหนักมากเลยนะมาเจอข่าว รับงานยกขาพี่ว่าหนักไหมครับมาเจอข่าวได้กับพระเอกคนนั้นคนนี้พี่ว่าหนักไหมผมเจอข่าวหนักมาตลอดเลยพี่ไดผมยืนโพสสี่ขาลอยอย่างนี้เหรอครับถ้าผมอยากจะทําอะไรวันนี้ผมขอเป็นตัวเองบ้างได้ไหมครับขอโทษนะคุณอาติง